ครับเกษตรตามฝันครับผมอ่าวันนี้เกษตรตามฝันนะครับจะพาพี่น้องมาออกลายแล้วนะครับวันนี้พามาใส่มองนะครับ หาอยู่หากินในช่วง อ่าตลาดปิดครับ อันโควิดติดหลายนะครับช่วงนี้มัน อ่าเพิ่นบ่ให้เปิดนะครับ ก็ต้องหาอยู่หากินนะครับบาดนี้ อ่าเมื่อวานนี่ครับพาลูกชายมาใส่มองแล้วนะครับมื้อนี้มาผู้เดียวบาดเพิ่นบ่มานำนะครับ กะ ผมใส่ไว้แล้วนะครับ ตอนหนึ่ง มองหาเส้นนะครับ อัน กะสิพาพี่น้องมายามนะครับบาดนี้มันสิได้ปลาหลายส่ำใด แต่ผมว่ามันสิได้หลายอยู่ครับเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งจากที่ปอมมองนะครับ ผมพี่น้อง อันทุนลอยน้ำของมองนะครับ มันอัน ก็ ขึ้นปลามาติดนะครับ มันก็สิจม มีแรงดึงนะครับ พี่น้อง ครับ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งบู๊ยพี่น้อง ปลาปากมาติดอยู่นำกันครับเบิ่ง จุ่มอยู่บานนี้ ครับผม อันต้องเอาออกครับหม้องนี้น้ำมันบกแล้วนะครับปลาสลิด ปลาสลิดกับพวกงามพี่น้อง คุณ ครับ อันเขาก็ใส่ได้พี่น้องปลานี่ยังพ้นตายนะครับ เขาก็ใส่ใส่แล้วก็ย่างมานั่งในข้าวหนึ่งก็เลยถ่ายคลิปนะครับ แต่บกส่งก็คือได้กู้แล้วพี่น้องหลายโพด ขานปดนี่พี่น้อง เบิ่ง ปลาสลิด อ่านปลาสลิดถือรอบแล้วมาปล่อยใส่ บาดมันใหญ่ที่บาดมันได้กินอาหารกับปลาปาก พูด เป็นตาเอาซ่อนบ่ครับพี่น้อง ปลาปากนี่ครับ ยัง ตัวใหญ่เอาไปกินเบิดเลยครับเหลือแต่ ตัวสำม่วงหาเส้นนี่นะ แต่ถือว่า ใส่กำลังงามแต่เป็นตาซ่อนปลาสลิดพี่น้องเบิ่ง ปลาสลิด กำลัง ใส่งามเลยครับพี่น้อง บู๊ มีแต่ปลาสลิดผม มองก็บ่ยาวเด้พี่น้องมองบ่ยาวประมาณ อัน ยี่สิบเมตรนี่แหละครับมอง มองซื้อแบบสู้มาแล้วนะครับมันสิบ่ยาวคือเราซื้อมาเป็น อ่าตอนแล้วมาสู้เอาเองนะครับอันนี้ซื้อสำเร็จรูปมามันก็สิบ่ยาวปานใดครับ พู้น อัน เดี๋ยวผมขออนุญาตอันกู้นะครับ อันกู้แล้วสิไปปลดทางฝั่งเอาดอก กู้ปลดในน้ำนี่คือสิบ่ไหวนะครับ พี่น้องเบิ่งกันสิล่ะ ครับผม เอ็ด ครับผมเอาพอกินนะครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวกู้ก็ได้ครับพี่น้อง อ่า เบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง อ่า ปลาที่ได้นะครับ มีปลาตะเพียน ปลานิลพี่น้อง แล้วก็มีปลาสลิดใหญ่ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ <laughs> ได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวสิขออนุญาตปลดปลาด้วยครับ สิเอาไปเฮ็ดกินแลงนำพี่น้อง ครับผม อ่า ผลงานมื้อนี้เด้อพี่น้อง ครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ